Lecture Note วันที่ หนึ่ง ตุลา Cal หนึ่งนะคะ วันนี้สอนเรื่อง Shell Method ที่มาคือ สอง พาย อาร์ เอช ความหนา ถ้าใครไม่เข้าใจก็ให้ไปดูวิดีโอเพิ่มเติมนะคะ ในหนึ่งรูปนะคะ อาจจะทำได้ทั้งสองวิธี แต่ความยากง่ายจะต่างกันนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างรูปสามเหลี่ยมที่ครูหมุนได้ให้เราดูทั้งรอบแกน y นะ ถ้าทำวิธี shell จะง่ายกว่าวิธี disk นะคะ บางรูป disk ก็ง่ายกว่า shell นะ เพราะนั้นครูก็เลยให้เราไปทำสองตัวอย่าง ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ หมุนรอบแกน y รูปเดียวกันนะคะ หมุนคนละคนละแกน ทำสองวิธีเช็คดูว่า b เท่ากันไหมนะ แล้วเราก็จะตอบตัวเองได้นะคะว่าถ้าหมุนแบบรูปหนึ่งวิธีไหนง่ายนะ แล้วก็ถ้าหมุนแบบรูปสองวิธีไหนง่ายนะคะ อันนี้ก็ทั้งสองวิธีต้องได้ b เท่ากันนะ เดี๋ยวเจอกันวันอังคารนะคะ ค่อยไปเฉลยนะคะ